กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับในช่อง Kevin Mix นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา <laughs> ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปที่ เอ่อบอกได้เลยว่านะครับเป็นคลิปที่ ทุกท่านนะครับคุณครูทุกท่านกำลังรอคอยนะครับว่าบอกวิธีเทคนิคนะครับในการสอบสัมภาษณ์เอ้ยสอบสัมภาษณ์ภาคคอยังไงครับให้ได้คะแนนเต็มห้าสิบคะแนนนะครับเพราะว่า จากที่ผมนะครับนำคะแนนของผมเองนะครับไปเทียบกับคะแนนเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเอกเดียวกันนะครับอย่างเช่นภาคกแล้วก็ภาคขอนะครับคะแนนรวมกับของเพื่อนๆเนี่ยจะเยอะกว่าผมมากเลยนะครับถ้าอย่างของเพื่อนเนี่ย สมมุติว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับผมบวกหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเป็นสองร้อยสี่สิบคะแนนนะครับถ้าของผมเนี่ยก็จะประมาณ เพื่อนก็อาจจะประมาณสองร้อยหกสิบคะแนนนะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเท่านั้นนะครับมันก็น้อยกว่ากว่าเพื่อนๆเยอะเลยนะครับแต่แต่พอผลประกาศอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆกลับไปอยู่ลำดับที่สี่ร้อยนะครับส่วนผมเองเนี่ยอยู่ลำดับที่หนึ่งร้อยกว่านะครับก็ ก็เห็นได้ชัดว่าในภาคคอสองเนี่ยคือสำคัญมากนะครับแล้วก็ภาคคอหนึ่งนะครับที่เป็นภาคที่สอบอยู่ใน วิชาที่เราสอบในวันที่สองนะครับผมที่วัดเจกติของเราครับห้าสิบคะแนนครับอันนั้นก็สำคัญมากเพราะว่าในตอนที่ประกาศผลของครูผู้ช่วยสังกัดของกทมนะครับเขาไม่ได้บอกในภาค คอหนึ่งนั้นนะครับเขาบอกเฉพาะภาคกกับภาคขอว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็วันนี้นะครับผมก็ จะมาแนะนำนะครับคุณครูนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นแนวทางในการตอบ ตอบนะครับของในการสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยนะครับของสังกัดของกรุงเทพมหานครครับว่าให้เป็นแนวทางสำหรับที่คุณครูไปเจอกรรมการนะครับว่าควรที่จะ ทักทายยังไงสวัสดียังไงวิธีการพูดพูดยังไงนะครับแล้วก็วิธีการ ตอบคำถามที่เราไม่รู้ตอบยังไงนะครับตอบคำถามที่เรารู้ตอบยังไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะแนะนำในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปที่คำถามที่ผมรวบรวมมานะครับจากคุณครูทุกท่านนะครับหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนของผมนะครับในเอกสังคมศึกษาเอกวิทยาศาสตร์เอก คณิตศาสตร์เอกภาษาอังกฤษแล้วก็เอกเทคโนโลยีการศึกษาเอกคอมพิวเตอร์นะครับที่ได้ทำงานที่โรงเรียนเดียวกันนะครับแล้วก็อยู่ในเขต หนองแขมเหมือนกันนะครับแล้วก็กระจายไปอยู่เขตอื่นเหมือนกันนะครับผมกับเอก ทุกเอกนะครับผมก็รวบรวมคำถามมาให้แล้วนะครับก็คลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะเตรียมตัวไป ไปสอบสัมภาษณ์ภาคคอเนี่ยผมก็ได้เตรียมตัวในการที่จะทำ portfolio ใหม่นะครับแล้วก็ทำเป็นแผ่นพับใหม่นะครับผมในการที่จะแนะนำตัวนะครับผมกับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งสามท่านนะครับก็ท่านแรกนะครับก็ที่จำได้นะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการนะครับโรงเรียน วัดคลองเตยนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองเตยแล้วก็อีกสองท่านก็จะเป็นท่านผอ.เหมือนกันนะครับที่อยู่เขตดินแดงหนึ่งท่านนะครับแล้วก็เขตจตุจักรหนึ่งท่านนะครับก็สถานที่สอบเนี่ยก็จะสอบที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับอุโมงค์ดินแดงนะครับก็อยู่ตรง มหาลัยมหาลัย มหาลัยอะไรนะหอการค้าไทยนะครับตรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะนั่งรถเมล์ไปได้นะครับสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยมันก็จะเป็นโดม โดมเอ่อโดมใหญ่ๆนะครับผมในการในการสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยวันนั้นนะครับผมก็สิ่งที่ผมเตรียมไปวันนั้นนะครับก่อนอื่นเราก็จะไปออกแบบนะครับเป็น portfolio ก่อนนะครับผมก็จะเตรียม portfolio แบบนี้นะครับ นี่ <laughs> ก็จะโชว์รูปตัวเองนิดนึงนะครับอันนี้นะครับก็ทำจากโปรแกรม Microsoft Word นะครับแล้วก็ PowerPoint นะครับในการที่จะทำ portfolio ตัวนี้ออกมานะครับใน port นี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะทำ port นี้ไปประมาณสามอันนะครับสามเล่มนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าตรงข้างหน้านี้นะครับผมก็จะใช้ตัว กระดาษ photo ในการปริ้นออกมาแล้วก็ใช้แผ่นใส พี วี ซี ในการเคลือบอีกทีนึงนะครับผมในการติดเคลือบอีกทีนึงนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะทำเองทุกอย่างแล้วก็สันกาวนี้ สันกาวตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวกาวสองหน้าในการติดนะครับผมก็นี่นะครับก็เป็นหน้าปกอันนี้ของกรุงเทพผมก็จะเปลี่ยนตาจากตาสพฐนะครับเป็นตาของสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเพราะเราเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะสอบของกรุงเทพมหานครนะครับก็ก็จะข้างหน้าก็อาจจะใช้เป็น photobook ก็ได้นะครับหรือท่านท่านไหนที่จะใช้เป็นแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านนะครับในการใช้นะครับส่วนของตัวผมผมคิดว่า ถ้าปกมันดูดีข้างในกรรมการก็อยากจะอ่านข้างในนะครับผมอ่าโอเคนะครับพอเข้ามาส่วนข้างในใน portfolio นะครับผม ก็จะเป็นคำนำปกติเลยนะครับเป็นคำนำนะครับผม มีคำนำแล้วก็มีสารบัญนะครับว่าในในเนื้อหานั้นมีอะไรบ้างนะครับในสารบัญของผมเนี่ยผมก็จะใส่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงานแล้วก็ไทม์ไลน์ชีวิตนะครับหลังจากเรียนจบนะครับหรือหลังจากฝึกสอนสำหรับน้องๆที่ สอบปีนี้แล้วก็สอบได้เลยนะครับผมแล้วก็วิจัยในชั้นเรียนนะครับแล้วก็ประกาศนียบัตรวุฒิบัตรกิตติบัตรต่างๆนะครับแล้วก็ ความฝันแล้วก็กิจกรรมการสอนอะไรประมาณนี้ครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้แบบนี้ ก็ใส่เป็นพวกชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อกับที่อยู่ ที่อยู่อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นข้อมูลการศึกษาเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแบบนี้ หลายๆคนอาจจะทำสวยกว่าผมนะครับแต่ผมก็ทำประมาณนี้นะครับนี่นะครับข้อมูลการศึกษานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นข้อมูลประวัติการทำงานนะครับว่าเราเคยทำงานที่ไหนบ้างนะครับผมว่าเคยทำงานที่ไหนบ้างอะไรยังไงกี่ปีนะครับแล้วก็ เป็นข้อมูล ข้อมูลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ ก็จะเป็นของชั้นปีที่ห้านะครับ หลังจากที่ประวัติการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเนี่ยเราก็ แทรกในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนเข้าไปด้วยนะครับ ผมว่าเราทำเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในการที่จะใช้ใช้เป็นเอกสารในการสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยนะครับ สังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็จะใส่เป็นไทม์ไลน์นะครับ ชีวิตในการที่หลังจากเรียนจบว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ให้กรรมการดูนะครับอันนี้ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าปกนะครับ ของเรานะครับในการที่จะใส่เข้าไปนะครับ แนะนำให้คุณครูนะครับ เตรียมแผ่นพับนี้นะครับ ไป ทั้งหมด หก ชุดก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้กรรมการไว้เลยนะครับ ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ กรรมการท่านที่หนึ่ง ท่านที่สอง แล้วก็ท่านที่สามนะครับ ในการเตรียมนะครับอ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ในการที่จะเตรียม portfolio นะครับ แล้วก็แผ่นพับในการสอบสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณครูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูแลเรื่องความสะอาดร่างกายนะครับ การ เลือกชุดนะครับ ผมการใส่ชุดนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ เหมาะกับการเป็นครูนะครับ ถ้าท่านคุณครูผู้ชายเนี่ยก็อาจจะใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับ กางเกงกางเกงสแล็กนะครับรองเท้าขัดมันนะครับผมแล้วก็เป็นเข็มขัดอย่างดีนะครับผมหรือท่านไหนสะดวกในการที่จะใส่เนคไทเข้าไปนะครับ ก็ใส่ไปก็ได้นะครับเพื่อความ เพื่อความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่สูททับอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้าไปเนี่ยก็คือ ต้องยิ้มไว้ก่อนนะครับ ห้ามแบบหลบตาหลบตากรรมการนะครับผมโอเคนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นในการที่แนะนำนะครับในเรื่องของการทำ portfolio นะครับผม portfolio แล้วก็แผ่นพับนะครับผมยังไงนะครับก็ต้องได้คะแนนเต็มแน่นอนนะครับผมอ่าหลังจากต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของคำถามนะครับผม part ในการแนะนำในการ สอบสัมภาษณ์นะครับภาคคอนะครับกับคำถามนะครับที่ ที่คำถามที่ผมเจอนะครับในวันที่สอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ เรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ ที่เจอกับคณะท่านกรรมการนะครับที่ถามมานะครับ คำถามแรกที่ผมเจอนะครับ ผมก็ เจอเลยนะครับว่าเป็นคนจังหวัดไหนนะครับผมคุณพี่อยู่จังหวัดไหนนะครับ ผมก็ตอบว่าผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ตอบตามความจริงเลยนะครับ ว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับผมจะตอบว่าผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแต่ ต้องมีคำว่าแต่นะครับ แต่ผมมาเรียนที่กรุงเทพนะครับ ที่มหาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ แล้วก็มีญาติอยู่ตรงนี้ มีครอบครัวแล้วก็มีบ้าน มีคอนโด มีหอเช่า มีอะไรครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ และผมจะปักหลักปักฐานในการทำมาหากินที่นี่นะครับ รวมถึงการ มาสอบครูผู้ช่วยสังกัดกทมด้วยนะครับ อันนี้คือแนวทางในการตอบของผมนะครับ คำถามที่สองถามว่าทำไมถึงมาสอบครูผู้ช่วยสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ คำถามนี้นะผมก็ตอบว่าได้ทราบว่าข้อมูล การสอบของสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ ทั้งด้านกายภาพ อาคาร สถานที่ด้านวิชาการ หรือทางเป็นเลิศทางวิชาการในแขนงต่างๆ อย่างเช่นภาษาอังกฤษและก็คณิตศาสตร์นะครับ กับค่าเฉลี่ยของโรงเรียนเนี่ยในเรื่องของการทดสอบ วัดผลระดับชาติเนี่ยวัดผลระดับชาติเนี่ยคือสูงกว่าระดับเกณฑ์นะครับผมก็เลยทำให้ผมตัดสินใจมาสอบที่ สังกัดกรุงเทพมหานครครับคิดว่าผมเนี่ยมีศักยภาพพอที่สามารถพัฒนาตัวผู้เรียนเนี่ยให้เป็นผู้เรียนที่สมบูรณ์แบบได้ครับผมอันนี้ก็คือการตอบของผมเนาะตอบแบบ ตอบแบบ นางงามนิดนึงนะครับผมอ่าคำถามที่สามนะครับ ถามว่าถ้า ครูคนนี้ได้บรรจุที่กรุงเทพเนี่ยคิดว่าเหมือนหรือแตกต่างจากสังกัดอื่นยังไงนะครับผมก็จะตอบ เป็นโดยรวมๆว่า ไม่ว่าจะเป็นครูสังกัดอาชีวะครูสังกัดกศนครูสังกัดการศึกษาพิเศษครูสังกัดสพฐ ครูสังกัดท้องถิ่นหรือครูสังกัดของกรุงเทพมหานครนั้นไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่าในจิตใจของเราเนี่ยมีความรักและเมตตาและปรารถนาดีต่อศิษย์นะครับมุ่งที่จะให้ศิษย์เป็นคนดีมอบความรู้วิชานะครับแล้วก็พยายามที่จะดึงศิษย์นะครับจากโคลนตมนะครับให้ขึ้นมาสู่ผิวน้ำแล้วก็ส่งเขาไปสู่ฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นสังกัดไหนนะครับเราก็ได้ทำเพื่อศิษย์เท่านั้นนะครับผมอันนี้ผมตอบเนาะ <laughs> นะครับผมอาจจะดู อาจจะดูแบบไอ้นี่นิดนึงนะนะครับผมแล้วก็คำถามที่สามนะครับ ถามว่า ถามว่าถ้าเลือกบรรจุในโรงเรียนของสังกัดกรุงเทพมหานครคุณครูจะเลือกที่โรงเรียนไหนนะครับผมก็ตอบท่านคณะกรรมการที่เป็น ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองเตยนะครับว่าถ้าผมได้บรรจุที่ กรุงเทพเนี่ยผมก็จะ เลือกโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนที่ขนาดเล็กนะครับเพราะว่าถ้าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเราจะได้เข้าไปช่วย ทั้ง คณะครูที่อยู่เก่าช่วยปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมต่อยอดในสิ่งที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเติมความรู้ใหม่ในสิ่งที่เราที่เรารู้ที่เราสามารถปฏิบัติได้มากกว่าเขาให้เป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและก็ด้านวินัยได้นะครับผมก็เลยผมตอบไปแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับผมคำถามที่สี่นะครับเป็นคำถามจากท่านผู้อำนวยการเองนะครับถามว่า โรงเรียนของผอเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับสลัมคลองเตยนะครับมีปัญหาด้านยาเสพติดมากมายเนี่ย ถ้าคุณครูไปอยู่ตรงนั้นคุณครูจะอยู่ได้ไหมแล้วก็จะมีปัญหาแล้วก็จะมีวิธีการจัดการกับปัญหา เหล่านั้นยังไงนะครับผมก็จะตอบนะครับในแนวทางของระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียนนะครับก็ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะคัดกรองเด็กก่อนนะครับว่าเด็กมีปัญหาประเภทไหนนะครับแล้วก็วัดระดับความเสี่ยงนะครับถ้ามีความเสี่ยงสูงนะครับเราก็จะประชุมนะครับกับคณะครูในโรงเรียนแล้วก็ท่านผู้อำนวยการหาทางออกร่วมกันนะครับว่าเราจะใช้ทางออกแบบไหนที่จะดีและก็เหมาะสมกับตัวเด็กนะครับผมแล้วก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็ไปติดต่อหน่วยงาน ข้างนอกนะครับเพื่อที่จะช่วยเป็นภาคีในการแก้ปัญหายาเสพติดของเรานะครับ อันนี้นะผมก็ตอบไป <laughs> นะครับผมคำถามสุดท้ายนะครับจากท่านท่านผู้อำนวยการที่เป็นผู้ชายอีกสองท่านนะครับถามว่า ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่คำถามไหนเขาบอกว่าลองเล่าประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาซิว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ผมก็คือเคยทำงานด้านการศึกษาพิเศษมาก่อนนะครับผมก็เลยเล่าเรื่องของเด็กพิเศษนะครับหรือ ในการศึกษาพิเศษที่ผมเคยเจอให้ท่านฟังนะครับว่าเป็นแบบไหนที่ทำงานผมไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะครับจะอยู่ในโรงพยาบาลเป็นแบบไหนนะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังว่าทำงานตรงไหนนะครับผมในโรงพยาบาลเป็นแบบไหนบริบทของครูในโรงพยาบาลเป็นแบบไหนนะครับผมว่าเด็กประเภทนี้เป็นแบบไหนเด็กพิการประเภทนี้เป็นแบบไหนเด็กที่ควรจะช่วยเหลือเป็นแบบไหนนะครับท่านก็โอ้โห happy มากเพราะว่าท่านก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณครูในโรงพยาบาลน่ะมีด้วยหรืออะไรอย่างนี้ครับท่านก็เคยเจอคนแรกนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ Amazing สำหรับ ท่านผอ.ท่านผู้ชายอีกสองท่านที่ที่ที่นั่งฟังเรื่องของผมนะครับก็นี่นะครับก็คือคำถามที่ผมเจอในวันสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยกทมนะครับก็เป็นอีก คำถามหนึ่งนะครับผมเป็นไม่ใช่อีกคำถามหนึ่งเป็นอีก วิธีหนึ่งครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะได้คะแนนนะครับ ทั้งภาคคหนึ่งแล้วคสองเนี่ยสามารถที่จะสู้กับเพื่อนแล้วก็ไปอยู่อันดับต้นๆไม่ต้น ไม่ต้นในลำดับหนึ่งถึงร้อยได้แต่ก็ไม่เกินสองร้อยนะครับผมก็ เรียกภายใน สามถึงสี่ เดือนนะครับก็คิดว่าโอเคแล้วล่ะสำหรับผมในการสอบครูผู้ช่วยของสังกัดกทมครั้งนี้นะครับก็ นี่นะครับก็สิ่งที่ผมแนะนำคุณครูนะครับที่กำลังนั่งฟังคลิปอยู่นะครับก็ อาจจะนำไปใช้ในการมาสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับหรือไม่ทั้งหมดก็ได้นะครับก็ใช้บางส่วนก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ สามารถที่สอบถามใต้คลิปของผมได้นะครับแต่ถ้าเข้าใจแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เม้นต์มาถามกับข้อสงสัยในการสอบครูผู้ช่วยของสังกัดกทมนะครับแต่ถ้ามีข้อสงสัยมากกว่านี้นะครับก็สามารถ inbox มาได้นะครับทางเพจนะครับหรือทาง ทาง YouTube นี้นะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมจะพยายามไล่ตอบนะครับแล้วก็พยายามที่จะตอบเป็นคลิปนะครับให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าเป็นครูนะครับไม่ต้องเน้นนะครับว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ไหนนะครับอยู่สังกัดไหนก็เป็นครูเหมือนกันนะครับเพียงแค่เรานะครับมีจิตใจเมตตาที่จะปรารถนาดีต่อเด็กนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นครูได้หมดครับผมก็วันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับกับการแนะนำทริคนะครับในการสอบสัมภาษณ์ของครูผู้ช่วยสังกัดกทมนะครับยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ